สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะครับผมก็มาพบกับผมพี่จ่านะครับวันนี้ ก็เวลาตอนเที่ยงแล้วนะครับก็เดินผ่าเที่ยงกันเลยนะครับ <laughs> เดินผ่าเที่ยงกันเลยนะครับก็ ไม่เกี่ยวว่าจะเที่ยงแดดร้อนหรือฝนจะตกนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์พวกเราก็ต้องออกนะครับผมอืมก็ เมื่อกี้นะครับวันนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับผมก็ ตอนนี้ก็เป็นภารกิจของผมนะครับเป็นการ เป็นแผนการรอพอนะครับเป็นแผนการรอพอให้กับชุด อี โอ ดี นะครับชุดพิสูจน์หลักฐานนะก็เพื่อเข้าในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ก็มีเหตุพยายามสองสี่หนึ่งนะครับเหตุฆ่าคนตายนะครับผมก็ได้เสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับผมก็ในพื้นที่นะก็ตั้งที่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็พวกผมก็ต้องมา ต้องเข้าพื้นที่นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับชุดพิสูจน์หลักฐานชุด อี โอ ดี ต่างๆนะครับ เป็นชุดของตำรวจด้วยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังผ่าเที่ยงกันเลยดูพี่น้องแดดเปรี้ยงๆเลยอาจารย์เพชรนี่เดินเก่งมากเลยพี่น้อง นู่น เดินนำหน้าไปแล้ว ร้อนมากเลย <laughs> นะครับผม ก็ตามตามกันมานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้พี่น้องดูนะครับการปฏิบัติงานของพวกผมนะครับผม ตามหลังมาอีกนะครับก็ช่วงเดิน ตอนเวลากลางวันนะครับก็ต้องทิ้งระยะสักหน่อยนะครับผม ระยะประมาณร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรห้าสิบเมตรถึงร้อยเมตรนะครับ ให้เป็นระยะที่สามารถที่ ช่วยเหลือกันได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือยิ่งห่างกันไว้นี่คือยิ่งดีนะครับยิ่งห่างกันไว้ยิ่งดีมากเพราะว่า ถ้าเกิดเหตุ ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเราก็สามารถช่วยเหลือกันได้และก็ถ้าเกิดขึ้นมาก็ได้แค่คนเดียวนะครับจะไม่โดนเป็นกลุ่มนะครับผมนี่คือเหตุผลที่พวกผมต้อง ทิ้งระยะห่างในการ เดินลาดตระเวน เดินตามหลังกันมานะครับผม มองเห็นไหมพี่น้อง อืม นะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ ก็ผ่าเที่ยงกันมาเลยนะครับพี่น้องผ่าเที่ยงกันมาเลย นะ นะครับก็ ไปกันต่อนะครับตอนนี้ก็มาถึง มาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับผม นี่นะครับแผนการทำงานของพวกผมนะครับก็จะเป็นการรอพอเส้นทางนะครับรักษาความปลอดภัย เส้นทาง นะครับผม นี่ก็พื้นที่เสี่ยงนะครับตรงบริเวณพื้นที่เสี่ยงนะครับผม ก็บางคนว่าพื้นที่เสี่ยงแบบไหนนะครับก็อย่างเช่น อ่าอย่างเช่นเนินหน้าผาเนี่ยครับอ่าหน้าผาก็ฝ่ายตรงข้ามสามารถที่ว่าจะซุ่มยิงเราได้ขึ้นอยู่ข้างบนแล้วก็ซุ่มยิงเราได้ตรงโค้งตรงที่เปลี่ยวไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับนี่คือพื้นที่เสี่ยงนะครับดูพี่น้องบ้านคนมีไหมไม่มีเลยใช่ไหมครับ ดูไม่มีเลย อ่านี่เขาเรียกพื้นที่เสี่ยงแบบนี้นะครับผมก็ฝ่ายตรงข้ามสามารถที่ว่าก่อเหตุได้โดย นี่ก็เป็นพื้นที่เสี่ยง นะครับ อ่ะโอเค อ่ะร้อนมากเลยพี่น้อง อืม เมื่อกี้ก็ ชุดกระบวนอของ อี อี โอ ดี ผ่านไปนะครับผมผมก็รีบถอนตัวเลย อากาศร้อนมากเลยนะก็ยืนเป็นชั่วโมงอะยืนกลางแดดนะครับดูหัวผมพี่น้อง อืม นู่นอาจารย์เพชร โอ้ยอาจารย์เพชรจะเป็นลมอาจารย์เพชรกินอะไร โอ้กินสปอนเซอร์พี่น้อง อ่ากินสปอนเซอร์พี่น้องอาจารย์เพชรกินสปอนเซอร์ นะครับก็ร้อนร้อนไหม ร้อนนะเที่ยงเที่ยงนี่สุดยอดเลยอืม ดูเหงื่อแกพี่น้องอืม ฮะ จะร้อนมากเลย อ่ะเดี๋ยวไปดู นะครับ ก็ คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้างเที่ยงเที่ยง
โอ้สุดยอดเลยครับ
อ่ะ สุดยอดนะ
ครับ
จะเป็นลมไหม
ไม่ครับ
ไม่นะ
ครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูเหงื่อพี่น้อง
อากาศเที่ยงดูครับ
<laughs> เออ
เป็นน้ำเลยพี่น้อง
เออมีแต่น้ำเลยเชื่ออ่าดูพี่น้องแยกย้ายกันอยู่หาที่ร่มคนละมุมคนละมุมกัน นะครับอ่า เดี๋ยวก็ยังมีภารกิจต่อเนื่องอีกนะครับผม อ่าเดี๋ยวยังมีภารกิจต่อเนื่องอีกทำเป็นอะไรขอพรเหรอ
โอ้โห
<laughs> โอ้ยผมละสงสารจริงๆคนแก่ๆนี่
อืม
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเอ่อเข้าเวรอยู่ของร้อยก็ได้นะที่จริงนี่
อืม
ฮะ
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
เฮ้ยเข้าเวรอยู่กองร้อยไม่ต้องเที่ยวเดินไม่ต้องเที่ยว
อืมไม่เอา
เอ่อนั่นอยู่นะ
ไม่ใช่สไตล์ผม
ไม่ต้องเที่ยวเดินให้เหนื่อยไม่ต้องเที่ยวตากแดดอยู่
ไม่เป็นไร
นั่งป้อมอย่างเดียวเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อให้
ไม่เอา
ไม่เอาอ่าลุกขึ้นหนีแล้วพี่น้องเดี๋ยวเลยสัมภาษณ์ให้พี่น้องฟังก่อนเป็นไงอ่าทำไมถึงไม่เอา ฮะ
มันไม่ชอบ
ไม่ชอบ มันรู้สึกยังไงอ่าเข้าเวรอยู่ในกองร้อย
มัน ไม่
ไม่เป็นนักรบเหรอ
ใช่มันไม่เป็นสไตล์ของผม
ไม่เป็นสไตล์ของผม
ผมชอบบูชอบเดินเขาชอบขึ้นควน
อ่าชอบเดินเขาชอบขึ้นควนชอบบู
ใช่ชอบบู
แล้วร่างกายเรายังไหวไหมอ่ะ
ไหว
ไหวนะ
ครับ
แน่ใจนะ
นี่ใจ
นี่มองกล้องนี่เออแน่ใจไหม
แน่ใจแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
อ่าหวังว่าจ่าคงไม่ต้องแบกต้องหามนะ
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
เป็นลงเป็นแรงกัน <laughs> ไม่ต้องนะยาดมยาหอมยาหมองอะไรมีนะ
มีครับ
<laughs> โอเคโอเคเออถึงถึงถึงเออคือถ้าเข้าเวรกองร้อยนี่เป็นยังไงเอ่อนั่งอยู่กับที่มันมันเบื่อหรือยังไง
มันเบื่อมันอะไรไม่รู้มันจำเจ
มันเบื่อใช่ไหม
ใช่
เออแต่ที่จริงนี่คือมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันนะ
มันไม่เหมือน ใช่แต่มันไม่เหมือนกันครับ
เออ เป็นการปฏิบัติหน้าที่เป็นการรักษาความปลอดภัยเอ่อทรัพย์สินของหลวงเอ่อ
ใช่
ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่ว่าอยู่เอ่อด้านในทำงานเอกสารหรือว่าเอ่อ
อืม
กำลังพักผ่อนอยู่ด้านในเอ่อมันก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันเพราะว่าเราลงมาอยู่ตรงนี้นี่เอ่อเราอยู่ในสนามเหมือนกันนะแต่คือเราอยู่อยู่ที่ฐานที่ตั้งเอ่อแต่คือชอบออกบูออกรบมากกว่าใช่ไหม
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เอ่อในกระทั่งที่ว่ารู้ทั้งรู้ใช่ไหมว่าเอ่อเราถ้าเราออกมาเดินแบบนี้นี่คือเอ่อถ้าจะเอกันเจอกันนี่มีมีโอกาสในการปะทะมีโอกาสในการเอ่อที่ว่า เอ่อยิงกันนี่สูงมากเลย
ครับ
อืมแล้วมีโอกาสที่สูญเสียเอ่อข้อมีด้วยนะเราเราได้คิดไหม
เราได้คิดแต่เรา ปฏิญาณตัวเองก็แล้วว่า ถ้าถึงคราวเราก็ต้องเราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับพี่น้อง
อ่าสู้ให้ถึงที่สุดใช่ไหมเออเพื่ออ่าประเทศชาติเพื่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ครับ ครับผม ใช่ ใช่ครับ
เออคือ เอ่อไอคนเรานี่เรานี่คือเป็นนักรบนี่เราเราไม่ได้เอ่อเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อสิ่งที่เอ่อเราเกลียดอ่าที่อยู่ข้างหน้าเราใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่คือเราต่อสู้เพื่อเอ่อคนที่เรารักที่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ครับ
เออไม่ใช่เราต่อสู้เพื่อสิ่งที่ว่าเราเราเกลียดที่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ใช่แต่คือเราอ่าต่อสู้เพื่อสิ่งที่เรารักที่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครเป็นพี่น้องคนไทยเกิดอยู่ในแผ่นดินไทย
ใช่
อ่าเราอ่า เราคิดตัดสินใจแล้วว่าเราสละชีวิต
ใช่
อ่าที่จะมาอยู่ตรงนี้
ครับผม
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คืออ่าการที่ออกอ่าลาดตระเวนแบบนี้นี่คือมันเสี่ยงมาก
ครับ
อ่าเสี่ยงมากแล้วก็อ่าเสี่ยงต่อการปะทะอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เสี่ยงต่อการ
สูญเสีย
อ่าสูญเสียนี่คือแน่นอน
ครับผม
อ่าแต่ทำไมถึงคิดที่จะมา
ก็ มัน ก็มันเอ้ยมันเห็นว่า ไอ้อะ ตอนที่อยู่บ้านก็เห็นเหตุการณ์บ่อยครับ
เห็นเหตุการณ์บ่อย
เผาโรงเรียนบ้างยิงกำนันยิงผู้ใหญ่บ้านยิงพระยิง
อ่า อ่า อ่า
เผาโรงเรียนก็มันความคิดมันขึ้นมาว่าเออเราอยากไปช่วยพี่น้องชาวสามจังหวัดไหม
คือ ต่อมรักชาตินี่คือโผล่ขึ้นมาเลยใช่ไหมเรา
นะ ครับ ขึ้นมาเลยครับ
<laughs> เราอยากจะมาอ่าช่วยมาช่วยอ่าดูแลมาช่วยรักษาอ่าไม่ว่าทรัพย์สินของหลวง
ครับ ใช่
อ่าที่ว่าอยู่ตรงนี้ไม่อยากให้เขาเผาไม่อยากให้เขาทำลายไป
ครับ ครับผม
แล้วก็บวกกับอ่าชีวิตของพี่น้องอ่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
อืม ครับ
อ่าเพราะว่าชีวิตทุกชีวิตนี่ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีคือมีค่าเหมือนกัน
อืม ครับมีค่าเหมือนกันครับ
ใช่ไหม อ่าแต่คือค่านั้นนี่คือ
อืม
อ่าจะมีค่ามากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เรากระทำใช่ไหม
ครับผม
อ่าอยู่ที่เรากระทำอ่าแล้วอ่าสุดท้ายนี้จะฝากอะไรให้กับ เอฟ ซี บ้าง
ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่วยเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ครับ
อ่า
อ่า
เป็นกำลังใจอ่าให้กับในการไปบัตรหน้าที่
ครับให้ไปเป็น
อ่า
บัตรหน้าที่ของชุดผมนะครับ
อ่าถึงแม้ว่าผมจะอายุเยอะแล้วแต่ผมใจผมนี่คือสู้ไม่ถอยใช่ไหม
ครับผม สู้ครับ สู้ไม่ถอยครับ
อ่าโอเคแจ่มเลยนี่นี่เออถ้าถ้าถ้าคิดได้แบบนี้นี่คือโอเคมาออกกับจานี่คือสู้ตายเลยอ่าอ่าถ้าถ้าคิดแบบนี้พี่น้องถ้าคิดแบบนี้นี่คือออกมากับผมนี่คือโอเคผมลุยอย่างเดียวเลยนะครับลุยอย่างเดียวอ่าชีวิตผมนี่ไม่มีคำว่าถอยแล้วพี่น้องอ่าในเมื่อที่ว่า ก้าวเข้ามาครึ่งชีวิตแล้วที่มาอยู่ตรงนี้นะครับคือไม่มีคำว่าถอยแล้วนะครับผมก็ไม่ถอยแล้วมาอยู่นี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับไม่ว่าจะ แลกจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามนะครับแต่พวกผมก็จะไม่ถอยนะครับ เพราะว่าออกมาทำงานตรงนี้นะครับคือสามารถที่สูญเสียได้อยู่ตลอดยี่สิบสี่นะครับ เราไม่รู้เลยว่าชีวิตของเราข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหนมันจะอยู่หรือจะไปนะครับแต่ชีวิตที่เหลืออยู่ที่เรายังยังใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้นะครับก็ทำชีวิตให้มันมีประโยชน์มากที่สุดเพื่อส่วนรวมนะครับผมผมก็ภูมิใจที่ว่า มีน้องๆที่เดินตามหลังผมนี่ที่เขาคิดได้แบบนี้ที่เขาสู้ที่ว่าเขาสละชีวิตเพื่อทุกคนได้นะครับผม ผมก็ภูมิใจมากเลยนะครับคนที่ออกมากับผมนะครับคนที่ออกมากับผมก็คิดแบบนี้ทุกคนเลยนะครับผมก็ ไม่ใช่ว่าส่วนใหญ่แหละทุกคนเลยพี่น้องทุกคนเลยถ้าไม่คิดแบบนี้เขาคงคงไม่มาอยู่ตรงนี้แน่นอนพี่น้องพี่น้องเชื่อผมไหมครับว่าถ้าเขาไม่คิด เหมือนกับที่ว่าอาจารย์พิษพูดไปเมื่อกี้นะครับเขาคงไม่มาอยู่นะครับเพราะว่าค่าตอบแทนมันก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นก็คือ หน้าที่รับผิดชอบที่เราต้องทำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็สละชีพสละชีวิต เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไปแล้วนะครับเรามาอยู่ตรงนี้ผมก็มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบปีนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ปาก็ไปสามสิบกว่าแล้วพี่น้องคิดดูแล้วถ้า เราคิดจะออกไปตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วทำไม่เป็นนะพี่น้อง ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไม่เป็นนะครับแต่ว่าคือ มันไม่เหมือนกับคนที่ว่าเขาเขาหัดเขาทำมาตั้งแต่ เนิ่นๆแล้วไม่เหมือนกับคนที่เขาหัดเขาทำมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะนะไอเรานี่เริ่มต้นก็เข้ามาเป็นทหารฝึกวิชา
อืม
สู้รบฝึกมาทางนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเสร็จแล้วคือเราจะกลับไปอยู่บ้านแล้วก็จะไปทำก่อสร้างให้มัน มีวิชาให้มัน ให้มันเก่งเหมือนกับคนที่ว่าเขาทำมาตั้งแต่แรกๆนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับผมแต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่คือผลที่มัน ตอบรับมามันอาจจะไม่ดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผมก้าวมาอยู่ตรงนี้ครึ่งชีวิตแล้วนะครับก็พวกผมก็ไม่ถอยอยู่แล้วนะครับก็เพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนทุกคนเลยนะครับผมก็สุดท้ายแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับช่วยเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยนะครับผมในช่อง พี่จ่าลมใต้ปีกแล้วก็อาจารย์เพชรหมอผีด้วยนะครับผมก็ขอฝากพี่น้องทุกคน ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ไม่ต้อง ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับขอแค่พี่น้องกดแชร์หรือว่ากดติดตามให้ คนละดวงคนละ คนละไอ้คนละครั้งติดตามกดแชร์ให้แค่นั้นก็พวกผมก็ดีใจแล้วนะครับไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นการตอบแทนอะไรไม่ใช่แต่คือ อยากขอกำลังใจจากพี่น้องในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากคลิปตั้งไว้กับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปบัตรภารกิจต่อนะครับตอนนี้ผมก็มาหลบร่มอยู่นะครับร้อนมากเลยตอนนี้ร้อนร้อนสุดๆเลยตอนเที่ยงเที่ยงตรงเลยเที่ยงครึ่งเลยนะครับก็ภารกิจก็คือภารกิจนะครับเราที่ที่เราจะออกมาไปบัตรนะครับเมื่อกี้ก็ไอชุดพิสูจน์หลักฐานและก็ชุด อี โอ ดี ก็เข้าไปแล้วนะครับเข้าในพื้นที่เกิดเหตุแล้วเมื่อกี้นะครับผมก็ เดี๋ยวก็ผมก็ต้องมีภารกิจต่อนะครับที่ต้องทำนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ช่วงระหว่างที่ว่าเขาเข้าไปด้านในนะครับผมก็ต้องหลบร่มก่อนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าแอบกลับฐานไม่ใช่นะครับก็อยู่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่เหมือนกันนะครับอยู่ในพื้นที่แต่ว่าคือเอ่อคือหลบแดดนะง่ายๆว่าหลบแดดพี่น้องก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเหมือนกันนะครับอ่าพื้นที่ทุกตารางนิ้วคือตรงในพื้นที่ตรงนี้คือเสี่ยงทุกเสี่ยงทุกพื้นที่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่คืออ่า ไอ้ดีกว่ายืนตากแดดนะครับดีกว่ายืนตากแดดก็หลบร่มสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจะป่วยจะอะไรกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากคลิปไว้กับพี่น้องด้วยนะครับผมผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ